อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เอ่อวันนี้จะมาอัปเดตเครื่องสำอางให้ดูกันนะคะ สำหรับน้องๆใครๆที่สั่งกันมานะคะ นี่คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังรอยังไม่ได้มาเนื่องจากว่า อ่าอย่างอายแชโดว์อะค่ะ ยังยังยังขาดอยู่นะ เพราะว่าที่อเมริกาของหมดเลย นี่จะให้ดูทีละอย่างมีอะไรบ้าง นี่คือ shading ของ Sleek นะคะ shading ดั้งโด่งนะ นี่คือแป้งตลับของ Laura Mercier นะคะ แล้วก็นี่คือลิปของ Wet n Wild นะคะ น้องสั่งมาเยอะ แล้วก็ บี บี เวลคอสคันเท อันนี้คือเอ่อ base ของ Burberry นะคะ base ไฮโซเชียแล้วก็นี่คือแป้งฝุ่น Translucent ของ Laura Mercier เหมือนกันนะคะ เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงไม่มีสีนะคะ นี่คือ บรรดา บี บี ต่างๆ นี่คือน้ำแร่โอโกมาแล้วก็ นี่คือบรรดาขนตาปลอม นี่คือ primer นะคะ แล้วก็นี่คือ ครีมรองพื้นของ Armani ไม่ได้ไม่ได้ลงเฟซเนื่องจากว่า เออคือมันต้อง test สีอะค่ะ แล้วก็สีผิวมันไม่เหมือนกันเลือกยากหน่อยนึง นะคะ แล้วก็นี่คือ gel liner ของ Bobbi Brown แล้วก็มันจะมีเอ่อคอนซีลเลอร์ของ MAC ด้วยนะคะ นี่คือ primer ของ Benefit นะคะ เอ่อนี่คือ shading Sleek shading Sleek คนก็สั่งกันเยอะเหมือนกันนะคะก็ บี บี นี่ก็ขนตาปลอมต่างๆ แล้วก็นี่ก็คือเอ่อ เอ่อ Magic Mask Mousse เซรั่มนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดของ Wonderland ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ จริงยังมีอีกในในลังในอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือแบบเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนแค่นี้ยังขาดอายแชโดว์นะคะ ใครที่สั่งอายแชโดว์รออีกนิดนึงนะ ประมาณสัก สองสามวันนะคะ ของจะเข้าในไทยอีกทีนึง พอล็อตพอล็อตเนี้ย มันไม่มีมาเลยน่าจะขาดสต็อกนะคะ อันนี้พี่ได้จัดส่งให้กับคนที่ของครบก่อนนะคะ นี่ให้ดูบางส่วนนี่คือบางส่วน บางส่วนก็มีคนมารับไปที่ร้านแล้วสำหรับลูกค้าที่สั่งว่าจะมาที่ร้านนะคะ ส่วนลูกค้าน้องๆที่ สั่งให้ส่งไปรษณีย์ก็ใจเย็นนะกำลังจะ อย่างเยอะเลยนะคะนี่หลายอย่างแล้วก็เนี่ยขนตาปลอมมาใหม่ด้วย ขนตาปลอมมาใหม่ด้วย นี่เนี่ยอันไหนแล้วนะเดี๋ยว อันเนี้ย เอช ดับเบิลยู หกสามมาสวย อืม แล้วก็ อันนี้คือ เอช ดับเบิลยู สองห้า ก็ก็บอกไปแล้วเนาะวันนั้นเนาะว่าสวย เอ่อ อันนี้คือ เอช ดับเบิลยู หนึ่งแปด ก็เป๊ะอ่ะ ก็สวยอ่ะ อันเนี้ยเนี่ยมาใหม่หกสาม สวยเฟอร์เฟอร์นะคะ แล้วก็ เอ่อ เนี่ย ไอไอไอจีนจีนเลขสามเนี่ยก็สวยเธอ นี่ นะคะ ใส่ไปทำงานใส่ไปอะไรเก๋ๆ สวยตาหวานเลย มันเป็นค่อยๆกันอย่างนี้เชื่อพี่ นะคะ แล้วก็เอ่อนี่รุ่นอ๋ออันนี้รุ่นสามสามนี่ก็ลงแล้วในเฟซกันก่อน อันนี้รุ่น เอช ดับเบิลยู สามเจ็ด นะคะ ก็สวยบิงบิงคือแบบ ใส่แล้วแบบว่า ชนะเลิศอาจารย์ไปงงไปงานอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเป็นธรรมชาติที่ ดับเบิลยู สิบห้า ธรรมชาติสวยๆหวานๆ เหมือนไม่ได้ติดขนตาเหมือนขนตายาวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ เอช ดับเบิลยู สิบแปด บอกไปแล้วจะมีมาใหม่หลายอย่าง เอช สาม เอช สาม เอช เอส สาม นะคะ นี่ก็สวยนะคะ หวานซึ้ง อันนี้ ปิดก่อน ก็จะส่งให้เจ้าของที่จองจองกันมา อันนี้ทีสองหนึ่งแปด นะคะ อุ้ยเยอะแหละ จริงๆมันมีลายใหม่มาอีกอ่ะ ก็ต้องค้นกันหน่อยนึงอ่ะนะ เพราะเดี๋ยวจะต้องแยกส่งให้น้องๆ จะได้สวยๆเลิศๆกันนะคะ โอเค อัปเดตแค่นี้ก่อนเพราะว่า หลายนาที นะคะ ก็เนี่ย ให้มาดูว่าเดี๋ยวจะแพ็คทั้งหมดนี้ส่งน้องๆนะคะ แล้วก็ยังจะมีอีกที่ที่ยังไม่ได้มานะคะ ก็รอนิดนึงนะสำหรับใครที่สั่งอายแชโดว์นะคะ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวจะรีบส่งให้เลยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ แค่นี้นะ อัสสลามุอะลัยกุม